สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กันที่สนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมของทางโตโยต้านะครับ และแน่นอนครับเมื่อเราเดินมาถึงที่ลานกิจกรรมนะครับ ก็จะมีการจัดแสดงเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ที่ทางโตโยต้าได้เพิ่งเผยโฉมไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ที่ศูนย์สิริกิติ์กรุงเทพนะครับ ในงานฉลองครบรอบ 60 ปีของโตโยต้าที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยนะครับ โดยรุ่นพิเศษที่เราว่านี่นะครับเป็นรถต้นแบบนะครับก็คือ REVO นะครับเป็น REVO EV นะครับที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาขึ้นมาจากพื้นฐานของ REVO นะครับและแน่นอนครับทาง Toyota เปิดเผยมาเบื้องต้นก็คือจะมาขายแน่นอนนะครับน่าจะปีหน้านะครับ อย่างตัวนี้นะครับที่เราได้มาชมกันเนี่ยก็จะแบบใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เปิดให้ดูข้างในกันนะครับเราก็ได้แค่สองๆนะครับด้านหน้านะครับก็จะมีความโดดเด่นด้วยความออกแบบในสไตล์ของรถ EV ทั่วๆไปนะครับโคมไฟก็จะมีลักษณะคล้ายๆเดิมนะครับกระจังหน้านี่ก็จะออกมาแนวแบบทึบๆเหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปนะครับเรียกว่าถ้ามองเห็นในช่วงหน้าของตัวรถเนี่ยก็จะรู้เลยว่าคันนี้เป็น REVO ที่มีระบบ EV แน่นอนครับเคลื่อนด้วยระบบ EV ไฟฟ้าแน่นอนนะครับ และเมื่อมามองที่ด้านข้างนะครับ ความโดดเด่นของด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเป็นล้อแม็กขนาดใหญ่นะครับที่เรียกว่าก็น่าจะเอามาจากรุ่นที่มีขายบ้านเรานี่แหละครับ เป็นล้อขนาดใหญ่นะครับที่มีขนาดถึง20 นิ้วนะครับและน่าจะมาจาก Fortuner นั่นเองนะครับ ครับและนอกจากที่มากับล้อแม็กขนาด 20 นิ้วแล้วนะครับยังมาพร้อมกับระบบดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับเรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวคราวนี้นะครับ โดยที่ด้านข้างนะครับเราจะมองเห็นที่บริเวณพื้นของตัวรถนะครับ ตรงกลางตัวรถเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่นะครับที่มีลูกขนาดใหญ่มากนะครับเรียกว่า ถ้าสามารถนำมาขับได้เนี่ยน่าจะเดินทางได้ไกลพอสมควรเลยนะครับและที่สำคัญนะครับการติดตั้งของแบตเตอรี่เขาออกแบบมาให้แบตเตอรี่อยู่ในชัสซีนะครับแล้วก็มีเหล็กกันด้านล่างอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่ารถกระบะผมว่าทางโตโยต้าได้คงได้เล็งเห็นแล้วครับว่าบ้านเราเนี่ยทางก็ไม่ดีแล้วรถกระบะก็คือต้องเข้าไปในที่เส้นทางที่สมบุกสมบันนะครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ซ่อนอยู่ข้างในแล้วมีโครงเหล็กซ้อนไว้อีกทีหนึ่งนะครับยื่นออกมาอีกทีหนึ่งผมว่าเป็นการกันกระแทกกัน อะไรไปโดนอย่างดีเลยนะครับ มากันที่ส่วนด้านท้ายนะครับที่เป็นไฮไลท์ของรถตัวนี้นะครับ REVO EV นะครับแน่นอนครับก็คือระบบขับเคลื่อนของเขานะครับด้านหลังนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนและออกแบบใหม่นะครับ โดยตัวนี้ก็จะยังอยู่ในขั้นของการพัฒนานะครับเรียกว่า เกือบจะ 100% แล้วนะครับแต่ทางทีมวิศวกรบอกว่ายังพัฒนาอยู่จะเห็นได้เลยนะครับจะมีตัวเหล็กสีดำๆแท่งใหญ่ๆนะครับที่มีคำว่า Hilux เนี่ย จะเป็นคล้ายๆคานรับนะครับแล้วก็มีมอเตอร์พร้อมด้วยเพลาลอย2ตัวนะครับ จะไม่เหมือนกับรถไฟฟ้าที่เราเห็นทั่วๆไปที่เข้ามาเป็นเหมือนท่อนเพลาเลยนะครับเป็นท่อนเพลาเลยแล้วมีมอเตอร์ฝังอยู่ข้างในอันนี้คือมอเตอร์แยกมาขนาดใหญ่นะครับเรียกว่าผมว่าทางโตโยต้าเนี่ยเล็งเห็นเรื่อง ความ ทนทานนะครับเรียกว่าเขาไม่ทิ้งความทนทานแน่นอนเขาต้องออกแบบประมาณนี้เพราะเหล็กท่อนใหญ่มากทำให้สองข้างเนี่ยผมว่าน่าจะรับแรงบรรทุกน้ำหนักบรรทุกได้อย่างมากนะครับแล้วมอเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ เรียกว่าเมื่อดูจากชิ้นส่วนโครงสร้างเนี่ยก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อการรองรับการใช้งานได้แบบสบายๆนะครับกับบ้านเราที่ต้องขนของกันหนักๆเกินเรียกว่าเกินสมรรถนะของตัวรถทุกคันแหละครับพวกรถบรรทุกส่วนใหญ่ก็ขนกันหนักๆทั้งนั้นเลย ในส่วนของภายในนะครับเท่าที่เราส่องดูนะครับเพราะเขาไม่ได้เปิดให้เราดูนะครับเราก็พยายามส่องให้ชัดที่สุดแล้วนะครับก็ภายในจะเป็นของ REVO นั่นแหละครับมาตรฐานก็คือหน้าจอต่างๆเหมือนกันเลยนะครับแต่จะแตกต่างที่คอนโซลนะครับคอนโซลตรงเกียร์นะครับคอนโซลเกียร์ของตัวนี้ก็ไม่มีด้ามเกียร์เพราะว่าเขาไม่มีเกียร์นะครับเพราะเป็นรถไฟฟ้าเขาจะเป็นปุ่มหมุนนะครับเป็นปุ่มหมุนมีตัว N ตัว P ตัว R นะครับเป็นปุ่มหมุนใช้งานก็คล้ายๆกับรถไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสเปคต่างๆไม่ว่าจะเป็นกำลังนะครับของมอเตอร์นะครับแบตเตอรี่ขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับรวมถึงด้านอื่นๆเนี่ยคือทาง Toyota ยังไม่เปิดเผยเลยนะครับเขาบอกว่าก็ให้ดูประมาณนี้นะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับแล้วก็ข้อมูลเนี่ยยังอยู่ในการพัฒนาอยู่ก็ ให้เราชมประมาณนี้เราก็พยายามสอดส่องมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสำหรับเจ้า Hilux REVO คันนี้นะครับเป็น Hilux REVO EV 100% นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับลองติดตามข่าวสารจากทาง Toyota เรื่อยๆนะครับเพราะว่า แน่นอนครับทาง Toyota เขาเป็นผู้นำด้านรถยนต์ในหลากหลาย segment อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะครับดีเซลเบนซินนะครับ และตอนนี้ก็มีไฮโดรเจนอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้เก็บมาฝากกันนะครับสำหรับเจ้า Hilux REVO EV รถต้นแบบอีกคันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจและเรียกว่าบ้านเราก็น่าจะได้ใช้เป็นประเทศแรกๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอฝากช่อง YouTube Channel ของ AutoThailand นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะครับเราจะพยายามหาข้อมูลดีๆนะครับมานำเสนอกันต่อไปครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ